ชนะได้แบบสบายๆเลยนะครับสำหรับโบรูโตะในการปะทะกับมิสกินั่นเองนะครับจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปดูในโบรูโตะนะครับมังงะตัวเต็มตอนที่ 87 หรือว่าตอนที่ 7 ใน Two Blue Vortex นะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะก็ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ผมด้วยแล้วก็มีตรงไหนตกหล่นหรือว่าพูดผิดยังไงเนี่ยขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่าและส่วนถ้าใครอยากหาอ่านแอปมังงะพัดนะครับผมก็มีลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ไปกดหาอ่านกันได้นะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวจัดกันเลยซึ่งเปิดตอนมาในตอนนี้นะครับหน้าปกเลยเนี่ยจะเป็นมิสกินะครับผมยืนอยู่แล้วก็มีการเขียนเอาไว้ว่าความเคารพรักอันพลิกผันนะครับแยกเขี้ยวใส่นั่นเองนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นการอธิบายนะครับเพื่อไม่ให้ตนเองว้าเหวนะครับผมหรือว่าถูกความมืดกลืนกินนะครับสิ่งที่จันหวังพึ่งพิงเนี่ยจึงเป็นและหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นมิสกินะครับที่เขาเนี่ยยืนคิดอยู่กับตัวเองนะครับว่าตัวของเขาเนี่ยคือจันทานะครับผมจันทาที่ล่องลอยในอันธการนะครับไม่สามารถที่จะทอแสงได้นะครับด้วยตัวเองนั่นเองฉันเนี่ยจึงจำเป็นจะต้องมีนายนะคาวากิตราบใดที่นายเนี่ยยังเป็นดวงตะวันของฉันยังคงสาดแสงมายันที่ฉันฉันเนี่ยก็สามารถเปล่งประกายดุจดั่งแสงของจันทราที่สว่างเรืองรองในความมืดนะครับนายเนี่ยทำให้ฉันได้คิดเป็นครั้งแรกว่าตัวเองนั้นเนี่ยสามารถมีชีวิตอยู่ตรงนี้ได้รู้สึกได้ว่าชีวิตนี้เนี่ยมีความหมายนะครับผมแล้วก็ลงท้ายด้วยคาวากิใช่ไหมซึ่งณตรงนี้เนี่ยคือมิสกิมันคิดนะครับจริงๆมันควรเป็นโบรูโตะนั่นแหละหลังจากนี้ก็จะตัดมาที่ปัจจุบันนะครับที่ปัจจุบันเนี่ยมิสกิใช้โหมดเซียนนะครับลุยเข้าหาโบรูโตะซึ่งแน่นอนนะครับว่าโบรูโตะเนี่ยเปิดด้วยการปาดาวกระจายนะครับแต่มิสกิใช้งูเนี่ยมาป้องกันไว้ได้นะครับหลังจากนั้นก็ใช้งูโจมตีโบรูโตะเลยนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าโบรูโตะหลบได้โดยที่ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับหลังจากนั้นเนี่ยโบรูโตะเองเนี่ยก็เริ่มที่จะโจมตีกลับนะครับผมแต่ดูเหมือนว่ามิสกิเนี่ยจะตอบสนองโดยการปาดาวกระจายกลับมานะครับโบรูโตะเนี่ยเขาก็เลยได้บอกว่าคาวากิไปไหนสลับมิสกินึกว่าคนที่จะไล่ตามฉันมาเนี่ยจะเป็นหมอนั่นซินะซึ่งตัวของมิสกิเนี่ยเขาก็เลยได้สวนกันมาว่าจะไปไหนเนี่ยก็ช่างเขาสิสนใจทำไมล่ะโบรูโตะคู่ต่อสู้ของนายเนี่ยคือฉันต่างหากล่ะซึ่งหลังจากนั้นนะครับดูเหมือนว่าชิกามารุเนี่ยจะติดต่อมาว่าคาวากิเนี่ยหลับอยู่นะโดนพิษงูของมิสกิเข้าเห็นว่าเพื่อไม่ให้เธอเนี่ยจับเขางำของโอซึสกิได้แล้วรู้ตัวซะก่อนได้รับมารายงานว่างั้นนะตอนนี้เนี่ยมิสกิตัดสินใจลงมือได้ด้วยตัวเองซึ่งหลังจากนั้นนะครับผมก็ดูเหมือนว่าทางด้านตัวของโบรูโตะเองเนี่ยเขาก็จะมองมิสกิแบบรู้เหลียวหน่อยนะครับมิสกิเนี่ยเขาก็เลยได้สวนกันมาว่าฉันเนี่ยเข้าใจนะว่านายเนี่ยฝีมือฉกาจฉกรรจ์แค่ไหนถึงกับจัดการโค้ชคนนั้นได้ด้วยตัวเองคนเดียวได้ระดับต้องไม่ธรรมดาอยู่แล้วแต่เท่าที่ฉันคิดนะฝีมือของคาวากิในตอนนี้เนี่ยยังคงเทียบฉันกับนายไม่ได้เลยสักนิดปล่อยให้เขาเนี่ยโดนฆ่าตายไม่ได้หรอกนะต่อให้ต้องแลกด้วยชีวิตของฉันเนี่ยก็ตามซึ่งอย่างนั้นเนี่ยตัวของโบรูโตะเองเนี่ยเขาก็เลยได้บอกว่าอย่าน่ามิสกิในแง่ที่ว่าเอาชนะฉันไม่ได้เนี่ยนายเองเนี่ยก็เหมือนกันนั่นแหละไม่ต้องไว้ว่าคาวากิหรอกสู้กันไปเนี่ยก็ไร้ความหมายซึ่งตัวของมิสกิเนี่ยมันก็เลยได้สวนมาว่า เหตุผลอีกข้อหนึ่งนะที่ฉันไม่ให้คาวากิมาด้วยคือฉันเนี่ยจะได้เอาจริงโดยที่ไม่ต้องเกรงใจเขายังไงล่ะและหลังจากที่ตัวของโบรูโตะได้ยินแบบนี้นะครับเขาก็เลยได้สวนกลับมาว่าที่พูดนั่นน่ะหมายความว่ายังไงกันซึ่งตัวของมิสกิเนี่ยก็เลยบอกว่าไม่รู้สิช่างหัวมันเถอะมาต่อกันเลยดีกว่าหลังจากนั้นมิสกิปล่อยงูออกมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับพอปล่อยงูออกมาเนี่ยก็เป็นเหมือนแบบว่าร่างแยกออกมาด้วยนะครับดูเหมือนว่าโบรูโตะเนี่ยก็จะรู้แล้วก็บอกว่าร่างแยกอสรพิษงั้นเหรอซึ่งต่อมานะครับก็ใช้งูเนี่ยโจมตีใส่โบรูโตะแต่โบรูโตะหลบได้นะครับและเขาเนี่ยก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าพวกเยอะแล้วก็ใช่ว่าจะดีเสมอไปนะมิสกิทำลายสิ่งแวดล้อมซะเปล่าๆซึ่งตัวของมิสกิเองเนี่ยที่ณตอนนั้นเนี่ยคือโจมตีจนสภาพแวดล้อมต้นไม้เนี่ยพังกระจุยกระจายนะครับมิสกิเนี่ยได้พูดขึ้นมาว่าต้นตอของปัญหาเนี่ยมันก็เป็นเพราะนายนั่นแหละโบรูโตะรีบๆหายตัวไปซะเพื่อโลกใบนี้ซึ่งตัวของโบรูโตะเองที่หลบหนีอยู่เนี่ยเขาก็เลยได้สวนกลับมานะครับว่าที่นายพูดมาเนี่ยมันก็จริงอยู่หรอกนะแต่เห็นที่จะไม่ได้แฮะเพราะว่าฉันเองเนี่ยยังมีเรื่องที่จะต้องทำอีกเป็นกำมังเลยซึ่งหลังจากที่ตัวของโบรูโตะเนี่ยอธิบายให้ฟังนะครับผมตัวของโบรูโตะก็เลยบอกว่าเพราะอย่างนั้นแล้วไม่มีเวลามามัวเล่นอยู่กับนายหรอกนะมิสกิมิสกิเองเนี่ยยังคงโจมตีด้วยงูนะครับจนโบรูโตะเนี่ยใช้ดาบที่เคลือบสายฟ้าเนี่ยคือตัดร่างแยกอสรพิษของเขาไปทีละคนเลยนะครับคือโจมตีแบบว่าโดนทุกดอกนะครับผมซึ่งตัวของมิสกิเนี่ยก็พยายามที่จะใช้คุไนเนี่ยโจมตีโบรูโตะใช่ไหมแต่ก็ไม่ได้ผลนะครับจนมิสกิเนี่ยได้นึกขึ้นมาในใจนะครับว่าจะว่องไวไปไหนเนี่ยไอปีศาจเอ้ยหลังจากนั้นนะครับดูเหมือนว่าเขาจะใช้คาถาสายฟ้าอสรพิษนั่นเองนะครับส่วนตัวของโบรูโตะเนี่ยใช้ศรอัศนีบาทนะครับก็เข้าปะทะกันจนตัวของโบรูโตะเนี่ยหาจังหวะที่มันเป็นควันเนี่ยกำลังบังตามิสกิโผล่มาอีกทีเนี่ยก็คือตรงหน้ามิสกิแล้วก็กำลังที่จะฟันดาบเข้าคออยู่แล้วแต่ยั้งมือไว้นะครับมิสกิเนี่ยเลยกลับมาเป็นร่างคนปกติที่ไม่ใช่โหมดเซียนแล้วนะมิสกิก็เลยถามว่าลงมือสิโบรูโตะให้ที่สุดไปเลยซึ่งตัวของโบรูโตะเนี่ยก็เลยสวนกลับมาว่าแทนที่นายเนี่ยจะตั้งใจมาฆ่าฉันแต่ดูแล้วเหมือนกับว่านายเนี่ยมาสละชีพมากกว่านะมิสกิจะเป็นยังไงก็ช่างมันแล้วซะมากกว่าละมั้งซึ่งตัวของมิสกิเนี่ยก็เลยบอกว่าแกว่ายังไงนะโบรูโตะเนี่ยก็เลยได้บอกว่าศรัทธาของนายกำลังสั่นคลอนยังไงล่ะนายเนี่ยเชื่อในสิ่งที่ตัวเองเชื่อไม่สินายเนี่ยเชื่อในสิ่งที่ตัวเองเนี่ยอยากจะเชื่อไม่ลงแล้วใช่ไหมมิสกิซึ่งมิสกิเนี่ยก็เลยสวนกันมาว่าพูดถึงเรื่องอะไรนะโบรูโตะโบรูโตะเขาเลยอธิบายนะครับว่าคาวากิไงดวงตะวันที่คอยส่องแสงให้กับตัวนายกลับสูญเสียแสงนั้นไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้สินะนายเนี่ยคงรู้สึกแบบนั้นอยู่ละสิซึ่งตัวของอิโนะเองแล้วก็ตัวของชิกามารุเองเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะแอบฟังนะครับผมและดูเหมือนว่าตัวของชิกามารุเนี่ยก็อยากที่จะได้ยินการสนทนาของไอ้ทั้งโบรูโตะแล้วก็มิสกิเลยบอกอิโนะไปว่าเฮ้ยอิโนะดักฟังเสียงของทางฝั่งมิสกิให้หน่อยได้ไหมอยากได้ยินบทสนทนาของทั้งสองให้ชัดๆนะซึ่งตัวของอิโนะก็เลยบอกว่าอย่าพูดว่าบ้าไปหน่อยเลยนะชิกามารุเดี๋ยวบทสนทนาของทางฝั่งเราเนี่ยก็รั่วไหลไปถึงหูฝั่งนู้นด้วยหรอกยอมเสี่ยงแบบนั้นได้ซะที่ไหนล่ะซึ่งหลังจากที่ตัวของอิโนะพูดแบบนี้นะครับตัดมาที่มิสกินะครับที่เขาเนี่ยได้พูดขึ้นมาว่า อย่างนายเนี่ยจะไปเข้าใจอะไรโบรูโตะไอคนกบฏที่ตั้งตนเป็นศัตรูกับหมู่บ้านไม่ต้องมาพูดจาเหมือนกับรู้ดีเลยนะซึ่งโบรูโตะเองเนี่ยเขาก็เก็บดาบนะครับแล้วเขาก็เลยบอกว่ารู้สิอย่างน้อยๆนะฉันเนี่ยก็รู้ว่าดวงตะวันของนายเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ไหนซึ่งตัวของมิสกิเองเนี่ยก็เริ่มแบบว่ามีความสนใจในตัวโบรูโตะแล้วโบรูโตะเนี่ยก็เลยได้พูดต่อว่าฉันเนี่ยแหละคือดวงตะวันของนายไม่มีใครอื่นที่จะมาทดแทนได้ซึ่งมิสกิเองเนี่ยก็มองโบรูโตะแล้วก็ใช้งูเนี่ยโผล่ออกมารัดโบรูโตะนะครับผมและตัวของมิสกิเนี่ยก็เลยได้พูดขึ้นมาว่ากล้าดียังไงถึงพูดออกมาแบบนี้นายเนี่ยเหรอคือดวงตะวันของฉันมันเนี่ยจะเป็นแบบนั้นได้ยังไงกันล่ะโบรูโตะซึ่งโบรูโตะเนี่ยเขาก็เลยอธิบายว่าถ้าคิดแบบนั้นแล้วก็นะทำไมไม่สั่งให้งูนี่เนี่ยเล่นงานฉันให้ตายไปเลยล่ะซึ่งงูเนี่ยมันคาอยู่บนหัวโบรูโตะนะครับมิสกิเนี่ยมันก็เลยได้บอกว่านายเองก็เถอะทำไมไม่หนีไปมีทางให้หนีตั้งเยอะตั้งแยะไม่ใช่งั้นหรอซึ่งโบรูโตะเนี่ยเขาก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าตัวนายเนี่ยก็น่าจะรู้ดีมาตั้งนานแล้วไม่ใช่หรอมิสกิคาวากินั้นเนี่ยหมอนั่นเนี่ยไม่ใช่หรอกนะดวงตะวันของนายนะซึ่งโบรูโตะเนี่ยก็เลยได้พูดต่อว่าไม่ว่าจะอยู่ใกล้แค่ไหนไม่ว่านายเนี่ยจะเฝ้าหวังเท่าไหร่คาวากิเนี่ยก็ไม่ส่องแสงมาให้นายหรอกนะซึ่งตัวของมิสกิเนี่ยพอเขาลองนึกดูแล้วนะครับเขาก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าเป็นไปไม่ได้เรื่องพันนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ยังไงโบรูโตะเองเนี่ยเขาก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าไม่แปลกหรอกนะที่นายจะสับสนแต่อย่างนายเนี่ยก็น่าจะเข้าใจดีอยู่แล้วไม่ใช่หรอมิสกิว่าสำหรับนายแล้วสิ่งใดที่คือดวงตะวันกันแน่ไม่มีใครอื่นที่จะมาตัดสินได้นอกเหนือจากตัวนายคนเดียวหรอกนะซึ่งหลังจากนั้นมิสกิเนี่ยก็เริ่มเอางูเนี่ยล่าถอยออกจากตัวโบรูโตะนะครับแล้วก็ถามโบรูโตะว่าเฮ้ยโบรูโตะนายเนี่ยเป็นใครกันแน่โบรูโตะบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงหรอกฉันเนี่ยไม่คิดที่จะฆ่าคาวากิหรอกนะนั่นเนี่ยเป็นเรื่องเข้าใจผิดแต่ยังไงเนี่ยก็ต้องตัดสินกันให้รู้ดำรู้แดงอีกไม่นานนี้แหละนะถือว่าเป็นปัญหาของเราสองพี่น้องก็แล้วกันซึ่งตัวของมิสกิเนี่ยเขาก็เลยสวนกันมาว่าทำไมถึงได้สังหารท่านรุ่นที่7ล่ะโบรูโตะโบรูโตะเลยบอกว่าท่านรุ่นที่7เนี่ยยังมีชีวิตอยู่ยังปลอดภัยดีอยู่ด้วยซึ่งมันทำให้ตัวของชิกามารุแล้วก็ทางด้านอิโนะเองเนี่ยได้ยินเหมือนกันนะครับหลังจากนั้นเนี่ยโบรูโตะเองเนี่ยก็บอกว่าแม่แต่พูดไม่ได้เต็มปากนะก็เปลี่ยนใช้คำว่าเป็นคุณนายเองก็ด้วยนะตอนนี้เนี่ยบอกได้แค่นี้แหละนะมิสกิเนี่ยก็ยังคงถามว่าเฮ้ยโบรูโตะแกเป็นใครกันแน่นะครับผมซึ่งตัวของโบรูโตะเองเนี่ยเขาก็เลยบอกว่ามิสกิแต่ไหนแต่ไรมาเนี่ยนายเนี่ยก็เป็นคนที่เปล่งประกายได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วฉันคิดอย่างนั้นมาโดยตลอดนะแต่ถ้ายังไงต้องมีดวงตะวันให้ได้แล้วก็มาหาฉันละกันเอามาได้ทุกเมื่อเลยซึ่งหลังจากที่ตัวของโบรูโตะเนี่ยพูดออกไปแบบนี้นะครับก็ดูเหมือนว่ามิสกิเนี่ยก็จะเริ่มทำสีหน้าแบบว่าผ่อนคลายแล้วซึ่งตัวของอิโนะเองเนี่ยได้คิดขึ้นมาว่าหมายความว่ายังไงที่นารูโตะเนี่ยยังมีชีวิตอยู่นะครับผมซึ่งหลังจากนั้นนะครับก็ดูเหมือนว่าทางด้านตัวของชิกามารุเนี่ยจะพูดขึ้นมาว่ารีบแยกทีเถอะโบรูโตะฉันอยากจะคุยด้วยหน่อยนะ ซึ่งตัวของโบรูโตะเองเนี่ยก็รีบแยกออกมานะครับแล้วก็จะตัดมาที่คาวากิเอดาแล้วก็เดมอนนะครับดูเหมือนว่าเอดาเนี่ยจะพูดว่าคาวากิซึ่งตัวของคาวากิเลยบอกว่าไอ้เจ้ามิสกิเนี่ยมันหายหัวไปไหนของมันวะซึ่งต่อมานะครับชิกามารุเนี่ยคุยกับโบรูโตะว่าสรุปว่าแบบนี้เหรอวิชาสับเปลี่ยนความทรงจำของเอดาเนี่ยแก้ไขความทรงจำของพวกเราให้เป็นตามที่คาวากิต้องการใช่ไหมซึ่งตัวของโบรูโตะบอกใช่ขอดักคอไว้หน่อยก็แล้วกันนะไม่ต้องถามถึงรายละเอียดความสามารถของวิชาเปลี่ยนความทรงจำเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวยังไงเนี่ยลุงก็ลืมอยู่ดีซึ่งตัวของชิกามารุเนี่ยก็เริ่มงงๆแล้วว่ามันจะลืมได้ยังไงวะโบรูโตะเนี่ยก็เลยอธิบายว่าอันที่จริงเนี่ยนี่เนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกหรอกนะที่ลุงเนี่ยเคยได้ยินคำอธิบายความสามารถนี้ทรดะกับหัวหน้าห้องเองเนี่ยเคยพูดให้ลุงฟังก็ตั้งหลายรอบแล้วด้วยซึ่งหลังจากนั้นนะครับดูเหมือนว่าชิกามารุเองเนี่ยก็พูดขึ้นมาว่ายังไงนะซึ่งโบรูโตะเนี่ยก็เลยอธิบายว่าตัวตนของแนวคิดที่เรียกได้ว่าเปลี่ยนความทรงจำนั้นเนี่ยมันไม่ฝังติดอยู่ในความทรงจำนะสุดท้ายแล้วเนี่ยก็จะถูกลืมเลือนหมดเกลี้ยงไปตามกาลเวลามันเป็นความสามารถแบบนั้นนั่นแหละดังนั้นความเป็นจริงที่ว่าผมกับคาวากิสลับตัวกันก็มีแต่จะต้องขอให้เชื่อโดยที่ไม่มีเหตุผลมารองรับเนี่ยแหละนะซึ่งหลังจากนั้นนะครับดูเหมือนว่าโบรูโตะจะพูดต่อว่าลุงดันด้นไปถึงความจริงนั้นได้ด้วยตัวเองไม่ใช่เรื่องที่จะทำได้ง่ายๆหรอกนะน่าทึ่งมากเลยล่ะซึ่งชิกามารุเนี่ยก็เลยสวนกลับมาว่าต้องทำยังไงถึงจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้โบรูโตะเลยบอกว่าไม่กลับไปเป็นเหมือนเดิมหรอกนะลุงชิกามารุความทรงจำที่ถูกแก้ไขทั้งหมดนั้นเนี่ยคือความจริงสำหรับพวกลุงยังไงล่ะอิโนะยิ่งฟังยิ่งงงนะครับโบรูโตะเนี่ยก็เลยได้พูดขึ้นมาต่อว่าอีกอย่างนะต่อให้กลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ปัญหาระหว่างผมกับคาวากิเนี่ยมันก็ไม่คลี่คลายอะไรทั้งนั้นหรอกหมอนั่นเนี่ยผนึกพ่อผนึกท่านรุ่นที่7เพื่อที่จะปกป้องเขาถ้ามันไม่ยอมรับและปลดผนึกออกมาได้ด้วยตัวเองมันก็ไม่มีความหมายอะไรทั้งนั้นไม่ว่าจะด้วยอีท่าไหนก็หลังแต่จะเกิดเหตุการณ์เดิมซ้ำรอยวันยังค่ำนั่นแหละซึ่งหลังจากนั้นนะครับตัวของชิกามารุเองเนี่ยเขาก็เลยได้บอกว่าช่วยนารูโตะออกมาให้ได้แล้วค่อยฆ่าคาวากิทิ้งดีไหมถ้าฉันยืนอยู่บนจุดยืนเดียวกันกับเธอเนี่ยฉันคงคิดแบบนั้นไปแล้วซึ่งตัวของโบรูโตะเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าคาวากิเนี่ยอาจคิดจะฆ่าผมอยู่แต่ผมนั้นเนี่ยไม่ใช่หรอกนะผมแค่อยากจะต่อยหน้าเจ้านั่นให้กระเด็นสักหน่อยแล้วค่อยกลับมาคืนดีกันแค่นั้นแหละซึ่งตัวของชิกามารุเองเนี่ยพอได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็เลยได้บอกว่าอ๋อฉันเข้าใจหัวอกเธอดีนะโบรูโตะแต่ว่าโบรูโตะถ้าเธอบอกว่าเธอไม่คิดที่จะฆ่าคาวากิแล้วก็เรื่องของนารูโตะเนี่ยเห็นทีเนี่ยจะต้องให้เธอเป็นแพะรับบาปต่อไปเหมือนเดิมเนี่ยจะได้หรือเปล่าซึ่งตัวของโบรูโตะเองเนี่ยเขาไม่ได้ติดขัดอะไรนะครับเกี่ยวกับการที่ว่าเขาจะเป็นแพะรับบาปนะครับเพราะว่าตัวของชิกามารุเนี่ยเขาได้พูดขึ้นมาต่อว่าในเมื่อผลกระทบจากการเปลี่ยนความทรงจำนั้นเนี่ยมีต้นตอมาจากคาวากิฉันก็ไม่อยากจะทำอะไรที่เป็นการบีบคั้นเขาอีกรอบนึงหรอกนะพูดได้ว่าตอนนี้เนี่ยเรายังลบล้างสิ่งที่เขาทำให้กลับมาเป็นกระดาษเปล่าไม่ได้หลังจากนี้เนี่ยเธอเนี่ยจะต้องถูกตามล่าเหมือนเดิมเธอเนี่ยรับได้ไหม ซึ่งตัวของโบรูโตะอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเขาเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับผมหลังจากนี้เนี่ยก็ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะพูดขึ้นมาว่าก็ตั้งใจไว้แบบนั้นตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็จะตัดมาที่ฐานทัพของ i4 ศัตรูตัวใหม่นะครับจูล่านั่นเองซึ่งตัวของจูล่าเนี่ยมันอ่านหนังสืออยู่นะครับแล้วมันก็ได้พูดขึ้นมาว่าโลกนี้ช่างน่าพิศวงนักยิ่งรู้มากยิ่งความรู้มีมากเท่าไหร่ข้อสงสัยเนี่ยก็จะยิ่งพรั่งพรูนขึ้นมามากขึ้นเท่านั้นมีแต่เรื่องที่ไม่เข้าใจเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเลยยิ่งรู้มากก็จะยิ่งทำให้ตระหนักได้ว่าตนเองนั้นเนี่ยไม่รู้อะไรเลยซึ่งก็น่าสนุกดีนะพูดก็พูดเถอะอันนี้เนี่ยฉันเองเนี่ยก็พอที่จะรู้คร่าวๆแล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นหนังสือเล่มไหนที่อยู่ตรงนี้ก็ไม่มีคำตอบของสิ่งที่ฉันสงสัยเขียนเอาไว้อยู่เลยสักเล่มนึงซึ่งตัวของจูล่าเนี่ยมันก็เลยได้พูดต่อว่าไปหากันหน่อยดีกว่ามั่งอุซุมากินารุโตะนะซึ่งหลังจากนั้นก็เป็นการอธิบายว่าเหตุพลิกผันนะครับผมพฤกษาเทวจูล่านะครับผมหรือว่าไอ้ต้นไม้เทพเจ้าที่เปลี่ยนมาเป็นชื่อจูล่าเนี่ยเริ่มที่จะเคลื่อนไหวโดยการโหยหาคำตอบนะครับที่ยังหลับไหลจาก target ที่ถูกผนึกอยู่นั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่ามันเริ่มที่จะเคลื่อนไหวไปหานารูโตะตามเป้าหมายที่มันเล็งเอาไว้แล้วนะครับอย่างที่เราเคยทำไปว่าเป้าหมายของมันเนี่ยก็คือกินโบรูโตะกับคาวากิอยู่แล้วใช่ไหมแต่มันก็ยังมีเป้าหมายในการกินนารูโตะด้วยนะครับก็ต้องรอดูว่ามันจะไปหาตัวนารูโตะเนี่ยเมื่อไหร่แล้วก็ไปแล้วเนี่ยจะเจอไหมแล้วมันจะมีความสามารถที่จะดึงนารูโตะออกมาจากคาวากิหรือเปล่านะครับก็สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยมีประมาณเท่านี้เลยนะครับถ้าใครชอบเนี่ยก็ฝากกระทืบปุ่มไลค์ปุ่มแชร์ปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับแล้วมีตรงไหนตกหล่นหรือว่าพูดผิดยังไงเนี่ยขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันนะครับผมไปเว้ยก็บอกว่าโบรูโตะเนี่ยแข็งแกร่งกว่าคาวากิแล้วก็มิสกิอยู่แล้วนะครับในตอนนี้